สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันตรงแยกตรอกจันทร์พอดีเป๊ะตามคำชวนของเพื่อนๆเราให้มากินหมูกระทะที่เคลมว่าเด็ดมากจนให้เป็นหนึ่งในร้านหมูกระทะในดวงใจเลยนั่นก็คือร้านเฮงเฮงเฮงหมูกระทะนั่นเองค่ะ ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงแยกโรงแรมชาเทียมพอดีนะคะ ถ้าขับเลยก็ต้องไปวนมาใหม่จ้า และดิฉันเป็นหนึ่งในผู้ที่ขี่เลยเนินทางขึ้น1ฟุตตรงนี้ เพื่อความสะดวกเราก็ขี่มอไซค์กันมานะคะ ร้านจะมีที่จอดให้ตรงนี้นิดนึงค่ะ เอาละค่ะ แล้วด้วยความที่เรามากันเร็วคนไม่ค่อยเยอะก็จะได้โต๊ะเลย รอบแรกก็สั่งเป็นชุดรวมใหญ่มาก่อนหนึ่งแล้วก็เมนูแนะนำของทางร้านก็คือเกี๊ยวกุ้งกรอบสุดยอดมาอีกหนึ่งค่ะ และอีกทีเด็ดของทางร้านก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากโคราชนั่นเอง เครื่องแน่นใส่กันมาแบบไม่งกเลยค่ะ เราก็มาตั้งเตาเติมน้ำซุปรออาหารกันนะคะ มาแล้วค่ะเกี๊ยวกุ้งกรอบสุดยอดเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มบ๊วยน่ากินมากๆ ส่วนเตาหมูกระทะและชุดหมูรวมของเราก็มาแล้วเช่นกันค่ะ ผักให้มาจานโตๆเลย อาหารเสิร์ฟค่อนข้างเร็วค่ะ เราก็ทำการคลุกไข่แดงที่ราดมาบนหมูหมักนะคะ หมูถูกหมักมาแบบเข้าเนื้อแล้วแมชนึง มาดูฝั่งเพื่อนเรากันค่ะ ความเซียนในการถูมันหมูลงบนกระทะลื่นไม่มีสะดุดค่ะ อีกคนก็คือเอาผักใส่ซุปเรียบร้อยทำงานกันแบบทีมเวิร์กนะคะ ความจริงก็คือหิวกันทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ สิ่งแรกที่ได้กินเลยไม่ต้องรออย่างอื่นก็นี่เลยค่ะ กุ้งเน้นๆแป้งห่อมากรอบๆจิ้มน้ำจิ้มเล็กน้อยบอกได้เลยว่ากรอบสุดยอดคือไม่เกินจริงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาจัดการย่างหมูของเราต่อกันเลยค่ะ หมูมาเป็นชิ้นเต็มๆคำนะคะ ไม่มีเศษๆ ตอนนี้กระทะแรกมันก็จะเต็มๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอหมูสุกรวมถึงกวาดด้วย ในชุดรวมจะมีกุ้งปลาหมึกตับหมูมาให้ด้วยนะคะ และนี่คือหมูชิ้นแรกของกวาดค่ะ เป็น3ชั้นติดมันนิดๆให้พอจุยซี่หน่อยๆ จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากโคราชของทางร้าน ก็ให้ภาพอธิบายค่ะ ทางร้านหมักหมูมานุ่มอร่อยเข้าเนื้อและเคี้ยวง่าย ไม่เหนียวเป็นมิตรต่อฟันมากๆค่ะ กล้าพูดแบบไม่อวยเลยค่ะ ว่าหลังจากนี้หมูกระทะเจ้านี้จะเป็นร้านอันดับต้นๆที่เลือกมากินเลยค่ะ หมูอร่อยน้ำจิ้มดีไม่เผ็ดจนเกินไปแถมเครื่องแน่นๆนะคะ วัตถุดิบและคุณภาพกวาดว่าดีมากๆเลยค่ะ เราก็ย่างกันต่อไปค่ะอย่าได้หยุด เราก็ลงหมูกันเรื่อยๆเลยค่ะ มากัน3สาวนานๆได้เจอกันทีเมาไปย่างไปอัปเดตชีวิตสไตล์มนุษย์ออฟฟิศเตาเราก็เริ่มไฟแรงรสชาติเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ มาเติมน้ำซุปกันหน่อยและน้ำซุปของทางร้านก็คือหวานมากจ้า และนี่ค่ะต่อมาคือน้องเบคอนของเรา จิ้มน้ำจิ้มกินคือดีงามมากหอมความสโมก ให้ดูเนื้อหมูฉ่ำๆนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรนี้คือความอร่อยแบบลงตัวมากๆเลย เนื้อนุ่มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดแจ่มว้าวมากค่ะ กวาดก็ขอกินคำนี้ให้ดูนะคะ กัดเข้าไปตัวหมูก็จะมีความอมน้ำหมักนิดๆนะคะ รสชาติดีเลยค่ะ แล้วแบบความน้ำจิ้มโคราชพริกกระเทียมมะนาวน้ำปลาปรุงผสมยังไงไม่รู้แต่อร่อยมากค่ะ เอาไป10เต็มเลยจ้า แล้ววุ้นเส้นของทางร้านลวกมาจะหน้าตาคล้ายเส้นหมี่นะคะ แต่กินเข้าไปก็คือ texture วุ้นเส้นดีงามมากค่ะ นี่ค่ะเจ้าเบคอนสั่งมาเพิ่มอีก1จานเพราะนางอร่อยนะคะ เตรียมรอลงเตากันเลยนอกจากเบคอนแล้วเราก็สั่งชุดหมูใหญ่มาเพิ่มอีก1ชุดจ้าสำหรับชุดนี้นะคะ จะมีแค่เนื้อหมูกับ3ชั้น2อย่างค่ะ รู้สึกว่าร้านหมักหมูอร่อยจนต้องเบิ้ลเลยค่ะ เราก็ทำการตีไข่คนๆให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ แบ่งหน้าที่กันไปค่ะสามสาว หน้าตาเตารอบนี้ค่อนข้างดำจากการไหม้นิดหน่อยนะคะ ให้ดูความจูซี่ของหมูแบบใกล้ๆนะคะ ถ้าไม่ย่างนานจนแห้งไปยังไงก็อร่อยค่ะ เช็คบิลออกมามื้อนี้รวมแล้ว 851 บาทจ้า เรียบร้อยค่ะ หมดเกลี้ยงอิ่มแบบจุกๆ 3 คน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กวาดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กวาดลาไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ